เป็นเรื่องของคนสวยที่ก็ต้องคู่กับคนสวยค่ะคนสวยอย่างเดียค่ะ
ฮะ
จะพาไปพบกับคนสวยอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นสาวโสดคุณอย่าหัวเราะในใจคุณคิวเป็นสาวโสดจากรายการรู้ไหมใครโสด
เออ
สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเทปพิเศษเป็นสาวอีสาน
ครับ
สาวอีสานจะมาตามหาหนุ่มโสดชาวอีสานเช่นเดียวกัน โอ้โหคุณแล้วสาวอีสานคนนี้หุ่นดีดีกรีนางงามนะคะ ต้องบอกว่าเทปนี้คือว่าวอีสานกันมันมาก ไม่เพียงแค่นั้นมาพร้อมกับกูรูสุดแซ่บนะคะ อย่างพี่หญิงลีศรีจุมพล นี่มาเป็นกูรูครั้งแรกด้วยช่วยสแกนหนุ่มโสดจะแซ่บแค่ไหนไปติดตามค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
โอ้โห วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมถึงต้องเปิดตัวมาด้วยเพลงแบบนี้ แน่นอนวันนี้นะคะ เดียมาบุกเบื้องหลังรายการรู้ไหมใครโสดเทปพิเศษค่ะ เป็นเทปที่จะต้องมีการว้าวว้าวว้าวอีสานกันทั้งเทปแน่นอนค่ะ เพราะว่าสาวโสดของเราเนี่ยเป็นสาวอีสาน แล้วก็ต้องมาตามหาหนุ่มอีสานเช่นเดียวกันที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีกูรูเนี่ยที่เพิ่งจะมาเป็นกูรูเป็นครั้งแรกด้วย กูรูที่ว่าจะเป็นใคร และสาวโสดเขาจะเป็นยังไงรู้ไปถึงหนุ่มๆทั้งห้าคนจะว้าวอีสานได้มันแค่ไหน โอ้ยไม่รอแล้วไปดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับสองกูรูหนุ่มหล่อค่ะ กูรูต้นแล้วก็กูรูน้องเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยน้องเต๋าอันนี้คือครั้งแรกเลยสำหรับการมาเป็นกูรู
ฮะ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ถูกต้องครับ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นแฟนรายการอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ได้ยินพี่ต้นเนี่ยกรอกหูทุกอาทิตย์เลย วันนี้มาเพราะว่าสาวโสดเป็นคนอีสานด้วย
อ่า
แล้วเราเป็นคนอีสาน
ค่ะ
เราก็เลยเห็นว่าแบบเฮ้ยมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เราต้องมาสร้อยคนบ้านเดียวกันสร้อยคนบ้านเดียวกัน
อายอยากได้หนุ่มอีสานที่เขาแบบยอมรับได้ที่ตัวเรา เพราะว่าอายก็ชอบแบบจกปลาร้าจิ้มปลาแดกบองอย่างเงี้ย
นอกเหนือจากว่าเรามีสองหนุ่มที่เป็นกูรูแล้วนะคะ เรามีกูรูอีกหนึ่งสาวซึ่งเป็นกูรูมือใหม่ด้วยพี่หญิงลีสวัสดีค่ะ
มาแล้วเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
เชิญ
เชิญค่ะ
เลยเชิญเลย
อุ้ยเห็นชุดแล้วอยากเซิงด้วยเลยอ่ะชุดสวยมากอ่ะอ่ะมาค่ะพี่หญิงลีมาเฮ้เฮ้เฮ้เออเอออ่ะอ่ะคุยกันก่อนค่ะ
เอาเชิญนะครับเชิญนะ
เชิญนั่งฮะ
เชิญนั่งค่ะ นี่การเป็นกูรูครั้งแรกของพี่หญิงลีตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นสิคะกลัวว่าทายถูกทายผิดเนาะเราเต็มที่นะคะกับการเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นตัวแทนที่จะดูดูว่าคนไหนที่มาเป็นน้องเขยเราเนี่ย
อ่า
ต้องดีต้องสมบูรณ์แบบต้องโสด
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หญิงลีขอเชิญทุกคนเนี่ยรอชมรอเชียร์
ค่ะ
พร้อมกับพวกเราที่เต็มที่มากๆเลย
วันนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่จะช่วยสาวโสดได้ใช่ไหม
แน่นอน
เออ
ตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ยถ้าเห็นดีเจนุ้ยกับรายการนี้ก็บอกเลยว่ายังไม่เคยพลาดยังไม่เคยพลาด
อ่า
อยากให้เราติดตามนะฮะรู้ไหมใครโสด สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะต้องบอกว่าเทปนี้สนุกจริงๆและคุณเห็นหน้าของนุ้ยก็คือการันตีความมันคูณสี่คูณห้าคูณหก
โอเคเชื่อแล้วนะคะติดตามให้ได้วันอาทิตย์นี้สองทุ่มสิบห้าขอบคุณพี่นุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไม่น่าจะอายแต่ว่าพี่ตอนนี้อายมากน้องสวยมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือมีดีกรีเป็นนางงามเลย
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอายเป็นมิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันสิบแปด ค่ะ
เห็นบอกว่าต้องการหนุ่มโสดชาวอีสาน
เพราะว่าธรรมชาติของอายนะคะเวลาที่อายแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันกับคนสนิทอย่างเงี้ยค่ะเราจะชอบแบบว่าเห็นยังอยู่กินข้าวละตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าธรรมชาติของเราเราอยากเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่กับเขาเราก็เลย
อ๋อเราชอบอีสาน
คิดว่า แมนจ้ามักแห้งจกปลาแดกจังสิคือ
วันนี้มั่นใจแค่ไหนว่าเราจะได้หนุ่มโสดกลับบ้าน
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นจังใดกะให้กำลังใจสาวมหาสารคามเด้อก็อยากได้หนุ่มอีสานมาเป็นแบบคู่ชีวิตน้ำกันเด้อ
ตอนนี้เนี่ยต้องมาเอาใจช่วยกันหน่อยแล้วนะคะว่าสาวโสดเนี่ยจะหาหนุ่มอีสานที่โสดแล้วก็ถูกใจเนี่ยเจอหรือเปล่าดูจากกูรูแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นดีเจนุ้ยนะคะกูรูที่มาครั้งแรกอย่างหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์หรือว่าพี่หญิงลีศรีจุมพลรวมไปถึงกูรูต้นด้วยพวกเขามั่นใจมากเดียเองก็มั่นใจเช่นเดียวกันค่ะว่าพวกเขาจะต้องช่วยสาวโสดได้ใช่ไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันอาทิตย์นี้เลยค่ะสองทุ่มสิบห้านาทีอย่าลืมนะคะมาให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็ลุ้นกันเยอะๆส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปให้กำลังใจหนุ่มโสดก่อนนะคะอุ้ยสาวโสดค่ะ ไปแล้วค่ะ เปิดค่ะ และการให้กำลังใจของดิฉันหนุ่มโสดเขาได้กำลังใจไปแล้วค่ะเต็มๆคุณคะขอบอกว่างานดี
งานดี
งานดีทั้งสาวโสดแล้วก็หนุ่มโสดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปให้กำลังใจพร้อมๆกันเพราะว่ามันสนุกมากนี่แค่ไปเหมือนกับว่าตัวเองไปอยู่ในงานหมอลำซิ่งเลยนะคุณ
ใช่เพราะว่ารู้ไหมใครโสดเนี่ยเขาคัดมาให้แล้วเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลย
ใช่แล้วทุกคนก็มาตรงตามธีมค่ะเป็นหนุ่มอีสานทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไปติดตามรู้ไหมใครโสด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเทปพิเศษสาวอีสานวันอาทิตย์นี้ สองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ